สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดริเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น BanG Dream! Girls Band Party กับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะสั้นเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะต้องเรียกว่าตลอดทั้งเดือนนี้เลยก็ว่าได้ดีกว่านะเพราะว่าวันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายนเนาะก็ Events นี้น่าจะจบวันที่ 28 นะครับก็ผมคิดว่าเดือนนี้น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วล่ะครับนะเพราะว่าโฮไลท์ก็ผ่านไปแล้วเนาะก็ ต้องรอเดือนหน้านะสำหรับบังโดรินะฮะสำหรับเนื้อเรื่องของ Laser Select เนาะ chapter ที่ 2 นะสำหรับเดือนหน้าเดือนธันวาคมเนาะก็เดือนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับนะเอาแหละมาก็สำหรับ Events ในครั้งนี้นะครับก็เอาใจสำหรับคู่จิ้นนะฮะก็คือโมกะจังกับทางด้านของรันจังนะฮะสำหรับวง Afterglow นะครับเพราะว่า Events ในครั้งนี้นะฮะก็จะเป็น Events ของวง Afterglow Only เลยเนาะโอเคซึ่งมีเพลงใหม่มา1เพลงนะครับก็สามารถที่จะกดรับได้ที่กล่องของขวัญของท่านผู้ชมได้เลยนะฮะนี่ครับเพลงนี้มีชื่อว่า Off We Go เนาะโอ้นี่ชื่อนี้ชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีการแจกเพชรด้วยนะฮะ100 เพชรนะครับสำหรับงานของ Animax นะครับ2021 เนาะก็รับกันไปเลยฟรีๆนะก็สามารถที่จะกดรับได้เลยเนาะโอเควันนี้ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เนี่ย นะฮะ <laughs> จมูกไม่ค่อยดีอ้าว มาดูทางด้านของตู้กาชาปองกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง ตู้นี้นะครับจะเป็นตู้การันตี4ดาวนะก็ต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นนะ 2,500 เพชรนะครับก็อยู่จนถึงวันที่ 6 ธันวาคมเนาะก็อีกประมาณสัก 16 วันวันนี้วันที่ 20 ก็อีก 16 วันนะครับก็สำหรับใครที่ยัง อยากได้4ดาวก็จัดไปครับตู้นี้เนาะ ส่วนตู้ที่2นะครับก็เมื่อวานนะครับวันลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันที่ 19เนี่ยก็เป็นวันเกิดของยาชิโอะยุยนะครับหรือว่ายุยจังแห่งวงโมโฟริก้านะก็ใครสนใจก็สามารถที่จะสุ่มกันได้นะครับนะเป็นการ์ด special limited ด้วยนะครับนะส่วนผมก็ข้ามไปครับเพราะว่าไม่มีเพชรเติมไม่มีเพชรสุ่มนะฮะเพชรมีแค่ 3,100 เองเนาะ ส่วนตู้นี้ก็เป็นตู้ประจำ Events ครั้งนี้นี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นตู้เติมนะต้องใช้เพชรเติมเท่านั้นเนาะในการสุ่มนะส่วนใครมีเพชรฟรีก็ตู้นี้ครับนะก็สามารถที่จะมาสุ่มกันได้นะฮะตู้นี้อยู่จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะก็ 10 วันเต็มๆนะจ๊ะอ้าวเรามาดูทางด้านของ skill กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เริ่มต้นคนแรกนะครับเป็นน้องโมกะจังนะครับนะส่วน skill นะครับก็คือว่าถ้า เราใช้การ์ดท้ายสมาชิกวงเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วเรากด green ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนน 115% นะครับนะแต่ว่าถ้าแบบจัดทีมทั่วไปก็จะลดลงเหลือแค่ 80% เนาะถ้าเราแบบ กดได้ green ลงไปเนาะแต่ว่าแบบเราใช้ทีมอื่นวงอื่นๆแต่ว่าได้กด green ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนน 95% นะครับอันนี้คือ ตามที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าตอนนี้ Events ครั้งนี้เนี่ย ทางเพจนะครับของคนไทยเนี่ยหรือว่าทางแอดมินเนี่ยเขายังไม่ได้แปลนะฮะนะผมเลยต้องแปลเองนะครับนะ <laughs> อ้าวอันนี้จะเป็นภาพของน้องโมกะจังนะครับที่กำลังโทรศัพท์หาใครก็ไม่รู้แถมแลบลิ้นใส่นะฮะก็น่าจะเป็นรันจังนะฮะส่วนรูปภาพนี้นี่ก็ถือว่าคือดูมีความเป็นเพื่อนน่ะเป็นเพื่อนแบบเพื่อนสมัยเด็กที่แท้จริงอ่ะรู้ใจกันน่ะระหว่างรันกับโมกะนะฮะที่กำลังจะขึ้นแสดงพร้อมๆกันนะฮะถือกีตาร์ด้วยกันด้วยนะฮะโอ้โหถือว่าคู่จิ้นของแท้เลยนะครับนะโอเค ส่วนคนที่2นะครับนะก็คือทางด้านของ รันจังนะฮะมิตาเกะรันนะครับรันสีดาวเป็นการพระจันทร์นะก็ skill ก็คือ boost คะแนน 90% นะครับแต่ว่า อันหลังนี่คือถ้าเราแบบ กดได้คูมั้งหรือว่ากดได้แบบ ได้กู๊ดน่ะหรือว่าแบบกด green ลงไปก็จะลดลงเหลือแค่ 0% มั้งนะครับเป็นเวลา 7 วินาทีเนาะอันนี้เป็น skill ใหม่นะครับที่ผมยัง ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่ามัน boost คะแนน 90% กันแล้วกันนะ ก็แนะนำว่าการ์ดตัวนี้แนะนำให้กด Perfect จะดีกว่านะครับพยายามแบบกดให้ได้ Perfect เยอะๆนะฮะจะได้แต้มเยอะนะครับนะโอเค ส่วนอันนี้นี่อันนี้จะเป็นภาพต้องเรียกว่าเป็นความทรงจำนะฮะระหว่างรันกับโมกะนะครับตลอดระยะเวลาแบบหลายปีที่ผ่านมานะครับนะฮะในการแต่งเพลงด้วยกันนะฮะสองคนนี้เคยแต่งเพลงด้วยกันเนาะนี่ครับตั้งแต่สมัยเด็กแล้วเนาะเนี่ยตั้งแต่ประถมไม่ตั้งแต่ม.ต้นแล้วมั้ง ประมาณนี้นะครับนะนี่ ก็ Events ครั้งนี้จะเป็น Events แห่งความทรงจำระหว่างรันกับโมกะนะครับนะ ส่วนคนที่3ครับก็คือซูกุมิจังนะครับจาก Afterglow 3 ดาวนะ skill ก็คือ ถ้าเรากด green นะครับมันก็จะกลายเป็น Perfect โดยทันทีนะครับแล้วก็ boost คะแนน 30% นะครับเป็นเวลา 7.5 วินาทีนะนี่ซูกุมิจังก็จะประมาณนี้นะครับนะส่วนรูปภาพนี้ดูเหมือนว่าซูกุมิจังและเหล่าของเพื่อนนะครับไป ย่านการค้าด้วยกันนะครับนะไม่รู้สิเหมือนว่าจะเตรียมขึ้นแสดงมั้งประมาณนี้เป็นต้นนะครับนะและดูเหมือนว่าจะมีคนทำท่า AAO ด้วยนะฮะของฮิมารินะฮะน้องฮิมาริจังนะครับกับโมกะจังเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับนะส่วนทางด้านของชุดนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้จะเป็นชุดของน้องโมกะจังนะครับนี่ก็ถือว่า ก็สไตล์ของน้องโมกะแล้วก็วง Afterglow นะครับนะนี่ จะออกเป็นเด็กแนวหน่อยนะครับนะ ส่วนคนที่2ครับจะเป็นทางด้านของมิตาเกะรันนะครับนี่ ก็แซบเหมือนกันนะฮะ <laughs> เรียกว่าแซบอีหลีนะฮะนะสำหรับมิตาเกะรันเนาะก็ ชุดสวยดีครับนี่แก้มแดงด้วยนะฮะซินเดเระครับแล้วก็คนที่3ครับก็คือทางด้านของซึกุมินะครับนานี่ซึกุมิก็ ใส่เสื้อเหลืองนะครับเอาขออภัยครับกดผิด นี่ซึกุมิจังครับนี่ ก็ดูมีความเป็นซึกุมิจังเนาะน่ารักดีเหมือนกันครับโดยรวมแล้วเนี่ยชุดเนี่ยสำหรับตู้กาชาในครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าทั้งโมกะแล้วก็รันจังน่าสนใจครับนะก็ส่วนซึกุมิก็ค่อนข้างจะเฉยๆนิดนึงนะครับนะโอเค นะก็ประมาณนี้นะครับใครที่ อยากจะสุ่มก็จัดไปนะครับแต่ผมขอแนะนำว่าเก็บเพชรเอาไว้จะดีกว่านะสำหรับใครที่ คือไม่ได้อวยน้องโมกะไม่ได้อวยรันจังอะไรมากขนาดนั้นนะก็เก็บเพชรดีกว่านะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยก็ช่วงปีใหม่ก็น่าจะมี Dream Fest มามั้ง Dream Fest ปีใหม่ประมาณนี้เนาะก็ยังไงเนี่ยก็เก็บเพชรเอาไว้ดีกว่าครับเผื่อจะเจอตู้สุ่ม special ตู้สุ่ม Dream Fest ดักหน้าก็เป็นได้ครับนะใครจะไปรู้ล่ะครับเพราะว่าบูชิโมะก็ชอบทำแบบนี้อยู่เสมอๆเนาะ โอเคตู้กาชาจบไปครับมารายละเอียดของ Events กันครับ Events ครั้งนี้นะครับจะเป็น Events Multi Team Battle Live นะครับต้องไปเลือกทีมก่อนนะถึงจะสามารถเข้าห้องได้นะครับนะโอเค นี่อันนี้คือเพลงใหม่เนาะประมาณนี้นะครับจบวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ8 วันนะ มาดูทางด้านของของรางวัลกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้าง ถ้าเราเก็บแต้มครบ 20,000 แต้มนะครับเราก็จะได้การ์ดเป็นโทโมเอะนะครับนะเป็น 2 ดาวการ์ด happy เนาะแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ 30,000 แต้มนะครับเราก็จะได้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ของซึกุมิจังของ Events ในครั้งนี้นะแล้วก็ของรางวัลใน Events ในครั้งนี้นะครับก็ไม่พลาดนะฮะฮิมาริจังนี่เองครับเป็นการ์ดเขียว 3 ดาวเนาะถ้าเราเก็บแต้มครบ 100,000 แต้มนะครับนะ ลิ้นชักเริ่มพันแล้วสิเรา <laughs> มา skill กันครับ โอ้ชอบแฮะรูปภาพนี้ฮิมาริจังนะครับ3ดาวเป็นการ์ดเขียวนะครับ skill ก็คือเพิ่มคะแนนนะครับ boost คะแนน 60% เป็นเวลา 7 วินาทีนะนี่ส่วนอันนี้โอ้โหฮิมาริผู้รักของหวานนะครับนะสั่งเยอะเหลือเกินจริงๆนะครับทั้งแพนเค้กเอยเค้กเอย พุดดิ้งเอยกาแฟเอยไอติมเอยไม่แปลกครับที่ฮิมาริจะไม่อ้วนนะฮะเพราะว่า สารอาหารทุกอย่างมันก็ ลงไปอยู่ในจุดที่ ผู้หญิงทุกคนคงอยากให้อยู่นะฮะ <laughs> ผมคงไม่บอกแล้วกันนะครับว่าจุดไหนนะฮะนะโอเค มาแล้วก็คนสุดท้ายครับก็คือโทโมเอะครับ โทโมเอะนะครับเป็นการ์ดยิ้มนะฮะ2ดาวครับ skill ก็คือ เพิ่มเลือด300หน่วยนะแล้วก็ boost คะแนน 10% เป็นเวลา8วินาทีนะครับนะโอเคส่วนเสื้อผ้าก็น่าจะไม่ต่างกันมากนะ ก็เรียบร้อยครับประมาณนี้ มา Events ในครั้งนี้เป็น Events ทีม Battle Life นะครับส่วนอันนี้เราสามารถที่จะเอาแต้มนะครับมาแลกของรางวัลกับตู้ของคุณมารินะสั่งได้นะนี่ ก็ประมาณนี้นะครับของรางวัลก็เหมือนเดิมนะครับทั้งตั๋วในการอัพ skill กระป๋องไฟแล้วก็พวกหินอะไรพวกนี้ในการอัปเกรดนะครับนะ มาเลือกทีมกันดีกว่าครับ ก็มีทั้งหมด2ทีมนะครับก็คือทีมสีแดงและทีมสี สีฟ้าแล้วกันครับง่ายๆเนาะโอเคก็ทีมแดงก็จะเป็นทีมคุณมานิละกินมันเผานะครับนะกินมันเผาครับประมาณนี้เป็นต้นส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือทีม มารินะซังที่กำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับก็ถือว่าชื่อทีมนี่ บอกได้เลยว่าก็เปลี่ยนไปนะครับนะถ้าเป็น ทีม Battle Life ครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นทีมดอกไม้กับทีมน้องสัตว์เนาะส่วนครั้งที่2ก็จะเป็นทีมร้านขายอาหารกับร้านแฟชั่นประมาณนี้เป็นต้นนะครับนะส่วน Events ในครั้งนี้ก็จะเป็นทีมมารินาซังกินมันเผากับมารินาซังอ่านหนังสือนะครับนะซึ่งผมจะอยู่ทีมไหนก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับก็คือทีมสีแดงครับผมเป็นคนสายกินอยู่แล้วครับก็จัดไปครับสายกินจงเจริญ <laughs> มา อยู่ทีมสีแดงครับนะแดงแป๊ดด้วยครับโอเคเข้ารวมตี้เรียบร้อยแถมได้ของรางวัลด้วยนะฮะนะ เรียบร้อยครับก็ประมาณนี้กันแล้วกัน เพลงใหม่ของ Afterglow นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับโอเคกดรับของขวัญแป๊บหนึ่ง มา ฟรีไลน์ครับ เพลงนี้ชอบแฮะ <laughs> มา Afterglow ครับ Off We Go นะครับเป็นเพลง original ของวง Afterglow นะระดับความยากนะครับ Easy 9 Normal 14 Hard 19 แล้วก็ EX 26 นะครับนะแต่ดูจากจังหวะเพลงแล้วเนี่ยผมขอ Hard แล้วกันครับเพราะว่าถึงจะเป็น 26 ก็เถอะแต่ว่าน่าจะโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับเพลงนี้ก็เนาะคือเพลงของ Afterglow ไม่ค่อยปราณีใครอยู่แล้วล่ะครับนะ
読書に漫画が含まれてもいいと思うんだよね。
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอยู่ดีๆมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาครับ นั่นไงชัดเจนครับ โหมด multi เน่าครับโอ้โหเรียกว่าเน่ากลางทางเลยครับเนี่ยเน่ากลางคลิปเลยทีเดียวก็ตอนนี้ ระยะเวลาที่ผมกำลังอัดเนี่ยคือประมาณ เกือบจะบ่าย 2นะครับบ่ายโมง 43 นาทีเนาะวันที่20นะครับคือ Events มันเพิ่งเริ่มประมาณยังไม่ถึง1ชั่วโมงเนาะก็ โหมด multi ห้องม่วงก็เน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โหไม่ใช่โหมด multi ห้องม่วงนะฮะ multi แบบธรรมดาห้องแดงนะครับก็ยังเน่านะครับก็คือไปคู่เลยนะฮะ <laughs> เวรกรรมเอ้ยเวรกรรมอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็เอาเป็นว่าก็มันเหมือนกับทีม Battle Life ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ก็คือ มันจะว่าไงดีอ่ะ ก็คือแบบทีมแดงเจอกับทีมน้ำเงินทีมแดงเจอทีมน้ำเงิน หรือว่าแดงเจอแดงน้ำเงินเจอน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต่ละช่วงเวลาก็จะเป็นการ boost คะแนนนะครับ อย่างเช่นเวลานี้ถ้าเราแบบกด perfect เยอะก็จะได้แต้มเยอะ หรือว่าแบบช่วงเวลาต่อไป เราทำ combo ได้เยอะก็จะได้แต้มเยอะ หรือว่าช่วงเวลาต่อไปเราสามารถรักษาเลือดได้เยอะนะครับ แบบเลือดประมาณ 1,000 2,000 อะไรประมาณนี้ก็จะได้แต้มเยอะเป็นต้นก็แล้วกันนะครับ แค่นี้แหละ แต่ที่สาเหตุที่ทำให้โหมด multi มันล่มเนี่ย ผมคิดว่าเพราะว่า Events ในครั้งนี้เนี่ย Multi Team Battle Life เนี่ยเขามีการเอาระบบที่แบบสามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้แล้วนะครับ คือแบบโหมด multi ห้องม่วงทีม Battle Life เนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้แล้วนะครับนะ แต่ว่าก็ดันมีปัญหานะครับนะก็คือนี่แหละครับเน่า <laughs> นะครับเน่ากลางทางกลางไลฟ์เลยนะครับนะกลางคลิปเลยครับ ก็เรียบร้อยนะฮะก็ไม่ต้องไปสนใจกันแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเล่นตอนช่วงกลางคืนก็แล้วกันครับนะ มาการจัดทีมกันครับ ก็เป็นทีมAfterglow การ์ดพระจันทร์นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอ้ตายแล้วโมกาจัง ไม่มีการ์ด3ดาว เดี๋ยวต้องหาโดยด่วนครับ โอ้ยน่าสงสาร โมกา เดี๋ยวดูซิโมโฟดิกาเอาออกไป ดูซิว่าโมกะมี3ดาวไหมเอ้ยมีว่ะ มีว่ะ โอ้ตายแล้วมีโอเคโอ้ยมีเยอะด้วยนะโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้9,900 180อันนี้ 9,180อันนี้เหมือนกันโอเค แล้วก็ อ๋อไม่ต่างกันครับ skill เท่ากันเลยอะเนาะ โอเค เอาใครดีวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้อ๋ออันนี้จะเป็นภาพของน้องโมกะกับรันนะฮะ ไปซื้อของกันในวันฝนตก แล้วก็ภาพนี้ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋ออันนี้เป็นโมกะจังกำลังออกกำลังกายนะครับนะ skill ก็ boost 30%แล้วก็เพิ่มเลือด200อันนี้จะเป็นอะไรดี อ๋อ อันนี้ก็คือ boost คะแนน 30%นะครับ แล้วก็ แช่แข็งหลอดเลือดนะฮะ ติดสถานะแช่แข็ง 30%หรอ อันนี้ 30%เหมือนกันและเพิ่มเลือดด้วย คิดหนักเหมือนกันแฮะ เอาใครเอาการ์ดไหนดีวะเนี่ย <laughs> อ่ะ เลือกไปก่อนกันแล้วกันครับ เลือกไม่ถูกเนาะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับทางด้านของการจัดทีมเนาะก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับนะ ก็ Afterglow Only นะครับ ก็รายละเอียด Events ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับทางด้านของ BanG Dream บังโดรินะครับ ก็น่าเสียดายที่ว่าโหมด multi เน่านะครับ ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้เนาะก็เล่นฟรีไว้ไปพลางๆก่อนกันแล้วกันช่วงนี้นะครับนะ โอเค ก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปนะครับ ก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับนะ ก็กับผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合わたバル触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転してコントラストへ。